จานคุณไหม
ไป วันไก่ละตัว วันหนึ่งไก่ตัวนึง
เออได้
ไหน อ๋อแช่ข้าวเหนียวอีกเดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยแช่ แบ่งหน้าที่กันครับ เฮ้ยจอ เร็ว
ยินดีคันโชเอาไปวางตรงนั้นนะ
แผนกทอดไข่
นั่นนะ
ตรงไหนก็ได้ที่ว่าง
อันนี้กำลังจะ แช่กำลังจะหุงข้าวใช่ไหมชี่
เขามักไข่เนาะ
ลูกครึ่งนะครับ
ไอ้เนี่ย
ลองพูดภาษาเขมรนะ
ยอมรับแล้วยอมรับแล้ว
ตอนนี้กำลัง อาบน้ำ เอาหัวหน้าไปไหนเนี่ยสู
น่าอาบน้ำแล้ววะ
หัวหน้าอาบน้ำเนี่ยโอเค
มึงจะกินไข่มึงกินน้ำมันอ่ะเมื่อกี้ไข่ต้มน้ำมันเป็นฟองเลย
ไหน นี่มันก็น้อยโพดหรอก
แล้วก็เหมือนสุกแล้วไข่ฟองไข่ต้มน้ำมัน
เดี๋ยวก็มาบ่นอีกว่าไข่ไหม
ไหนก็ไม่ต้องกินวะ
จะจำหน้าเสียกันพี่ โอ้แล้วก็พากันมาบ่นว่าไข่ไหมไข่ไหม
ข้าวเยอะไหมเนี่ยมอริชิ
มันน้อย
เยอะไปไหม ไฟมันอ่อนไปไหม สูตรเจ้าเฟรมครับ จะได้กินไหมเฟรม ดูดิไหมไหม
วันนี้เราเฮ็ดไข่คนเนาะ เราไม่ได้เฮ็ดไข่เจียวอ่ะ
นี่หนุ่มหล่อ
มันใหญ่ๆกันนี่ดี อีกที ตักเสีย
นี่ก็เชฟ
นิดเดียว
แกงที่ขา
กำลังมีความวิตกกังวลกับว่าจะทอดไข่สุกไหม
ใส่หอมแทนดูครับจาน
อ้าวลองดูว่ากลับได้ไหมเนี่ย เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ยไข่ฟ้าฟิล์ม
แล้วกระทะดูด้วย
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
มีโอ้ยใจได้อยู่
ได้ครับจาน
ลุ้นลุ้น
อ๋อ
สายรอลุ้นทอดไข่
เดี๋ยวจานหรอกนี่ไง
ทอดไข่ได้ยาทอด
มา ทำอะไรนี่
พอยังแม่
อ๋อ
ทำอะไรนี่
หมูทอดครับ
ไหนดู
หมูทอดยังมักหมู
คือขยำนานเนี่ย
เขากินแต่ไหนตาผม
ไปเลย ทำเลย
ขยำไหม
เนาะ
ทำเลย ยี่ยี่ยี่มันแตกเลยด้วย
เจี๊ยบ
ว้า
หวานเจี๊ยบ
สองมือไปเลย
เรากำลังรอ
มันจะได้เร็ว
แรกซะอีก
แบบนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปก็ได้
น้ำล้างไข่
เหมือนเดิม
มันติดมือป่ะ
ก็ย้ำๆไปจนกว่ามันจะแหลกอ่ะ
ทำอะไรป่อง ทุบหอม ไหนโชว์ได้ทำยังไง หั่นหอม
ได้แล้ว
ทำไงถึงมีดจึงไม่ถึงมือบ่ถึงมือ ทำไงครับทำ
โอ้ย
เออ ว้าของเทียให้ซ้อนให้นี่
ตามมาดู
เฮ้ยครับ ต้มไก่
ครับ
อันนี้เครื่องใช่ไหม ต้มไก่วันนี้ ต้มไก่ทอดหมู เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะอร่อยไหมวันนี้ เสริมสวย เสริมสวยเนี่ย มาเด้อกินเขาด้วยสู เดี๋ยวมาเด้อกินเขาด้วย
เอายังครับ
เอาแล้วเอายังกี่
มา เด้อ
อะไรนะ
รอด
ทำไมด้วย
พกไปหลังกู
ตัก
ไอ้เป็นจานมาหรอก แมันทำต้มไก่พกไปหลังกูเลย
แต่แบบ
มาเด้อครับกินข้าว
ผมเดี๋ยวใส่ครับบางแง่มาดิทำตาเลียก
ยักพี่น้องยัก
ยกยกเนี่ยพี่น้อง
งวบงวบ นี่ครับ งวบงวบ
ขออีกทีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ได้โอ้ไอเมือนแฟนๆเรียกร้องเงินจัดด้วย
โอ้
น้ำกันไม่น่า
ผมหลับเลย ผมรอตุ๊บรอเลย นั่ง
ปากบาน
โอ้นี่เลย โอ้ยชาเลย
เอาข้าวเหนียวนะ
อ้วน ของเราปักต้องใช้อ่ะ อ้วน
พี่จ๋าว่าอร่อยอ่ะ
ได้ได้ได้
อีกแล้วโอ้ย